หวัดดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ มันตกให้นิดเดียวครับ เอฟ ซี ฝน แล้วแดดมันก็เปรี้ยง นะครับจนเฮียหมูทนไม่ไหว บอกแม่นางให้พ่อพาไปส่งลี้ภัยร้อนหน่อย <laughs> โน่น ป้านางลอกปอนยาอยู่กับผม กลัวจริงๆกับยาไม่เอาเลยครับ <laughs> เป็นยาพ่นสมุนไพรนะครับ เชื้อรานะครับที่ว่าข้างหูที่น้องคันนะครับแต่ก็น้อง ยึดเกาแบบแล้วนะครับผมเนาะ แต่ก็ยังผ่อนต่อเนื่องหมอบอกว่าผ่อนให้หมดไปเลยครับ มาได้ยังมาได้ยังโอ้โหสัมภาระ ยิ่งกว่าเด็กอ่อน <laughs> สัมภาระยิ่งกว่าเด็กอ่อนครับ เอามาเร็วมาเออมาเร็วอึ๊บ อึ๊บดินเจะหน่อยนะครับก็เลยต้องอุ้ม แม่ก็ต้องอุ้มครับ อะไรขนมเหรอ ปิดประตูเลย ไม่เป็นไรปิดประตูเลย เอ้ย โอ้โห โอ้ไปแล้วนะแม่ <laughs> ไป ไปเราลี้ภัยก่อน เออไป ดูรถก่อนว่างหรือเปล่า โอ้โหอย่าให้มันเกินไป อย่าแสดงให้นักเลงฝนก็ตก อยากไปเที่ยวซื่อๆนั่นเลยนี่ฮะ น้องอยากไปเที่ยวด้วยใช่ไหม ยังไง นะยังไงอะ มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ หืม มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ฝนก็ตกไปให้แล้วตะกี้ ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่แค่มันมีแดดหน่อยๆ อย่าให้มันเกินไป ดูดู แสดงกับ เอฟ ซี แสดง แสดง อืม อย่าให้มันเกินไปโอ้โหเอาขนมมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่ทันแล้วครับตีลุงเดียวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจี้ไทยเบาะอีกแล้ว เพิ่งสักเพิ่งขาก โอ้ <laughs> แต่ละนอ อืม สุดจะบรรยาย บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้วครับ เอฟ ซี อือหือดู เอ้าไม่พูดไม่จาเลยนะ โอ้โห <laughs> ยืนดีๆยืนดีๆ เออยืนดีๆ โอ้โหมันไม่ได้ร้อนถึงขนาดนั้นหรอก อย่าให้มันเกินไปหมู เอ้ยอย่าให้มันเกินไปมันจะร้อนอะไรขนาดนั้นฝน ก็มืดอยู่ อ่ะ ไหนพี่นีโอไหนพี่นีโออ่ะ อืม เออไหนดูสิไหนพี่นีโอ ถึงบ้านแล้วไหนพี่นีโอ อืม ไหนพี่นีโอ อืม ไหนพี่นีโอ อืม เรียกดิ เรียกเร็ว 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 พี่นีโอวะตา นีโอวะตา ไหนพี่นีโออ่ะ หืมนู่นพี่นีโอมาแล้วนู่นเร็วเร็วเร็ว ไหนพี่นีโอพี่นีโอ เออไหนพี่นีโออ่ะ หืม พี่นีโอโอ้โหอย่าแสดงให้มากแรงดูครับ เอฟ ซี มันครึ้มฝนนะครับฝนตกไปรอบนึงแล้วแดดก็มี โอ้โหอย่าให้มันเกินไปหมู อย่าเกินไปน้องอย่าเกินไปโอ้โห อะ ยังไงอ่ะไหนนีโออ่ะ ไหนนีโอช้าจังหืม พี่นีโอวะ เรียกเร็ว พี่นีโอโอ้ย พี่นีโอ อืม พี่นีโอไหนพี่นีโอ หืม ช้าจังเลยมารับน้องเนาะ พี่นีโอวะ หืม ไปเรียกเร็ว โอ้อากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ไหนพี่นีโอถึงบ้านแล้วไหนพี่นีโอเรียกดิ นีโอวะตาพี่นีโอ อืมอืม พี่นีโอเออเออแป๊บเดียว พี่นีโอ อืม หยุดแต่ดิ เออพี่นีโอมาแล้วนู่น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 เร็ว มาแล้วนู่นนู่นนู่นพี่นีโอมาแล้วไปเร็ว ไปเร็วนู่นนู่น ไปเร็ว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  เออนีโอพี่นีโอเร็ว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  นู่นลงมากับพี่นีโอไปเร็ว เออไปไปโอ้ป่าจะเจอเอาจับเชือกด้วย ดูน้องด้วยว่าน้องอือหรือเปล่าเพราะว่าฉี่ใส่รถแล้วเรียบร้อยแล้วนี่นี่เอาอันนี้ไปด้วย อัมโพแล้วกันนี้ด้วยขนมน้อง เอากับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมส่งหมูอ้วนแล้ว อ่า